สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้พี่มินก็จะมาแนะนำนะคะ เคล็ด เคล็ดลับแล้วก็แล้วก็เทคนิคดีๆนะคะสำหรับที่ลูกหลานพญานาคนะคะ จะสามารถรับพลังงานนะคะต่างๆที่พ่อปู่แม่ย่านะคะ และองค์พญานาคองค์เทพเทวดาเนี่ยแผ่รัศมีนะคะ แผ่มาเมตตาพวกเราได้นะคะ ปกติเนี่ยพวกเรานะคะจะอยู่บนคลื่นนะคะของกระแสพลังงานที่สะสมที่สับสนปนเปนะคะว้าวุ่นนะคะ เนื่องจากเราอาจจะไปรับพลังงานมาหลายที่ไม่รู้ว่าที่ไหนดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ที่ไหนแบบเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แบบครอบสาวกอะไรอย่างเงี้ยบ้าง หรือว่าดีและดีมาตีกันบ้างนะคะ หรือว่าบางคนก็ยิ่งแล้วใหญ่ก็จะมีแบบเรื่องของวัตถุมงคล บูชาวัตถุมงคลสับสนปนเปไปหมดนะคะ อลหม่านไปหมด ก็จึงทำให้กระแสพลังงานตีกันนะคะ ทำให้ชีวิตบางคนยุ่งเหยิงนะคะ ตรงเนี้ย นะคะวันเนี้ยพี่มิ้นจะขอแนะนำนะคะอย่างหนึ่งเลยนะคะที่เทวดาเนี่ยบอกกล่าวกับพี่มิ้นไว้นะคะ เรื่องของโทรศัพท์มือถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยนะคะ เอาแค่พลังงานของมือถือนะของของคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้าในมือถือเนี่ยก็ทำลายนะคะสมองแล้วนะคะ เวลาที่เขาบอกว่าเขาแนะนำนะคะว่าอย่าชาร์จโทรศัพท์ เวลาที่ตอนนอนเนี่ยอย่าชาร์จโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวเอาห่างออกไปเลยห้าเมตรไปเลยหรือเอาไว้เอาไว้นอกห้องไปเลยนะคะ เวลาที่นอนหลับพักผ่อนเนี่ยจะได้นอนหลับสนิทนะคะ คลื่นแม่เหล็กจากสมองเวลาถึงแม้ว่าจะปิดเครื่องก็ตามนะคะนั่นแหละมันก็ยังมี เขาเรียกว่าคลื่นคลื่นสัญญาณน่ะมันก็ยังเข้ามาอยู่ได้ได้อยู่นะคะมันรบกวนการนอนนะคะมันก็ทำให้ร่างกายเราเหนื่อยล้าอ่อนล้านะคะสมองเหนื่อยล้าแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงเวลาถือมือถือนะคะลองสังเกตนะคะเรี่ยวแรงเราจะหมดนะคะเรี่ยวแรงเราจะหมดถ้าเกิดสังเกตดีๆแล้วถือไปถือมาก็เป็นออฟฟิศซินโดรมบางทีก็นิ้วล็อกอีกต่างหากเนี่ยนะคะแล้วก็อันนี้แค่เรื่องของอ่าเรื่องของคลื่นเทคโนโลยีนะคะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องคลื่นของกิเลสแห่งการสื่อสารในโลกโซเชียลนี้มีแต่เรื่องลบๆนะคะเรื่องลบมากกว่าเรื่องบวกดังนั้นเนี่ยนะคะคนที่เล่นโซเชียลเนี่ยนะคะมีร้อยแปดพันพ่อพันแม่อะไรต่างๆนานานะคะที่ปล่อยบางทีก็ปล่อยถังขยะ นะคะปล่อยขยะในสื่อสังคมโซเชียลบ่นนู่นบ้างด่านั่นบ้างด่านี่บ้างทำให้คนเกลียดชังกันทำให้คนท้อแท้สิ้นหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือในส่วนที่เป็นลบๆนะซึ่งมันจะมีมากกว่าไม่ได้บอกว่าทั้งหมดไม่ดีนะคะถ้าเกิดเรามีสติปัญญาเลือกเสพเอาแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่สร้างสรรค์จรรโลงใจอย่างเงี้ยนะคะเราก็ได้ประโยชน์จากโซเชียลเหมือนกันไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์เลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรานะคะ รู้จักนะคะที่จะเลือกเสพนะคะเสพเป็นเวลานะคะเสพเป็นเวลา มันจะได้ทั้งรักษาสุขภาพด้วยสุขภาพตา สุขภาพกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็คลื่นสมองนะคะ สุขภาพสมองด้วยนะคะ อันนี้พูดแบบง่ายๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องคลื่นของชีวิตนะคะ คลื่นของชีวิตที่เป็นคลื่นของพลังงานนะคะ พลังงานต่างๆ พลังงานที่มาจิตจากที่มีกิเลสของมนุษย์นะคะ แล้วก็พลังงานจากจิตที่มีคลื่นดีๆ คลื่นอัลฟาให้พวกเราอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นคนพูดธรรมะ อย่างเช่นคนนำสมาธิ อย่างเช่นหลวงพ่อหลวงพี่อะไรเงี้ยนะคะ ที่ท่านใช้โซเชียลต่างๆไปในทางที่สร้างสรรค์อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีคลื่นที่ที่ช่วยทำให้สมองของเราปลอดโปร่งได้ เวลาที่รู้สึกอับเฉา เวลาที่รู้สึกว่าเราโดนสิ่งไม่ดีนะคะ เรามีเรื่องกลุ้มใจเครียดๆเยอะๆ พี่มินแนะนำนะคะ ให้วางโซเชียลนะคะ วางโซเชียลแล้วก็ไปอยู่กับน้องหมาก็ได้นะคะ ไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงเรา หรือว่าไปเดินออกข้างนอกนะคะ ไปสูบดินฟ้าอากาศอย่างเงี้ยนะคะ ไปสูบพลังธรรมชาติมาเพื่อล้างคลื่นนะคะ ลบๆต่างๆนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ พอเรานะคะล้างคลื่น ช่วยล้างคลื่นใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ ล้างคลื่นแล้วบางครั้งถ้าเกิดใครมีไปลงน้ำไปลงว่ายน้ำไปอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะคะ ใช้วารีบำบัดอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยได้ แล้วก็จะทำให้เออเมื่อแบบคลื่นของเราปลอดโปร่งนะคะ ก็จะเป็นภาชนะที่ดี รังสีบารมีของพ่อปู่แม่ย่าที่อยากจะช่วยเราเหลือเกินนะคะ เนี่ยก็จึงจะเข้ามาสู่วิถีพลังงานของเราได้นะคะ ตรงเนี้ยดังนั้นนะคะ ลองไปปรับดูเนาะ ลองไปปรับดูนะคะ อย่าเสพโซเชียลมากเกินไปนะคะ ทำคือถ้าพูดแบบว่าเอาง่ายๆเลยโซเชียลทำให้ดวงตก ทีนี้แต่พี่มินก็อธิบายไว้แล้วนะว่ามันดวงตกยังไง ก็มีแต่คลื่นพลังงานลบๆทั้งนั้นเลยที่เรามักจะเสพนะคะ เสพข่าวเสียของคนนั้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เราแบบผลิตแต่จิตใจที่เป็นด้านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ที่ทำให้เรารู้สึกเกลียดชังบ้าง หรือไปดูที่เขาที่เราเรียกว่าดูสร้างสรรค์นะคะ คนนั้นคนนี้ก็ดี คนนั้นคนนี้ก็รวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราและเราเราฟูจริงๆหรือเปล่านะคะ เรามีกำลังใจหรือเราท้อแท้ที่ว่าจิตใจที่ว่าชีวิตของเราทำไมมันไม่มีอย่างเขาอย่างเงี้ยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นกระแสลบแล้วนะคะ สู้อยู่กับกายกับใจนะคะ อยู่กับลมหายใจนะคะ อยู่กับการงานในชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องจับมือถือมันบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยทำให้สมองของเรากลับมานะคะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้นะคะจิตใจของเราเนี่ยนะคะผ่อนคลายจากการเสพเข้าแล้วเสพเข้าอีกกับกระแสลบๆด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้พ่อปู่แม่ย่านะคะให้คลื่นพลังกับเราได้ด้วยค่ะ ก็จึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราช เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ทุกๆช่องทางของพี่มินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพี่มินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ